เมื่อวันพฤหัสที่ 14 ธันวาคม 2566 ได้มีโอกาสไป ซ่อมยางรถมอเตอร์ไซค์ที่ร้านยิ่งเจริญในซอยประชาอุทิศนะฮะ ร้านนี้ เฮียเขาใจดีมากมีพี่น้องนะเหมือนจะเป็นพี่น้องกัน2คนช่วยกันขมักเขม้นเลยครับร้านเรียบร้อยมากๆนะฮะการจัดเรียงของ นี่เครื่อง ถอดล้อนะฮะ เครื่องนี้เขาบอกว่า ได้มา100,000ปี 2532 ของเยอรมันเลยอันนี้ต้นตอของปัญหาของล้อเราครับ ถอดล้อเสร็จแล้วก็ มา steam ยางนะฮะตอนแรกก็จะแทงตัวหนอนแต่ว่า
อย่าโดนอันนี้นะร้อนร้อน
steam ไปเลยดีกว่าครับจะได้ใช้เวลาหน่อย ให้มัน เอี่ยมๆเลย ยางเขาบอกว่าค่อนข้างใหม่นะฮะตัวนี้เป็นโยโกฮาม่า ซึ่งจำไม่ได้แล้วว่าไปเปลี่ยนตอนไหนแต่สภาพยางยังดีอาจจะเพราะขับน้อยแต่ว่า ยางก็ไม่ได้แข็งด้านมาก เขาก็เลย จัดการ steam ยางให้แล้วเช็ครั่วนะฮะอันนี้ล้อหน้า พบว่าขอบล้อมันรั่วนะฮะก็เลย จัดการเลาะยางออกแล้วก็ซีลยางใหม่นะฮะ ส่วนล้อหลังนี่ ก็
มันเป็นยางหุ้
ตรงคอจุ๊บมันเสียเลยเปลี่ยนเป็นทองเหลือง
มทองเหลืองอ่ะ อยู่ได้2 ปีอ่ะ
ตัวนี้มันฉีกขาดด้วยเขาก็เลยเปลี่ยนให้เป็นทองเหลืองตัวใหม่เลย
โอ้เยี่ยมไปเลย
ดูแต่ทองเหลืองนี้แหละมันจะใหม่
ถ้าดำเนินการ2ล้อก็500
ครับ
บาทครับ ราคาสูงแต่ก็บริการเป็นมิตรดีครับ
ให้เย็น ไม่งั้นรอมันเย็นก็รอเย็นนะ
ทั้งสองคนน่ารักดี
นั่นมันใช้ฝีมือไอ้เนี่ยใช้
เป็นได้ลูกค้าสัก
ลูกกา
เป็นร้อยรายครับ เยี่ยมมาก
ร้อนน่ะ
ร้อนนะ
ใช่ไหมครับ
ร้านเปิด25เขาจะเรียนป.6 แรกๆก็ทำรถยนต์อยู่เยอะแรกๆเลยรถยนต์ก็มืองัด พอตอนหลังที่มันผลิตออกมาเริ่มเป็นล้อแม็ก
เรียบร้อยครับ
ที่มีหน่อยไม่อยากให้น้ำลงในนี้ไง
อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับประกอบท่อ ตัวท่อเองก็สนิม เยอะเหมือนกันไม่รู้ทำไง เดี๋ยวค่อยซ่อมไปทีละอย่าง อ้าวใกล้เรียบร้อยแล้วครับ
เวลาท่านออกไปไหนได้ก็อาบน้ำไป
เขาเติมยางให้40เลยสุดยอด